ซื้อสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี สามล้านสองแสนบาทนะครับ การันตีถูกรางวัลทุกงวดรวมรางวัลกว่า สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับใครเดี๋ยวเรามาคลิกชมกันนะครับ และ สลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีนะครับลุ้นรับรางวัลรวมนะ สามเฮงสามต่อด้วยกันนะครับ รวมรางวัลกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท ให้คุณได้นะครับลุ้นกันนะ ใครโชคดีอาจจะพลิกชีวิตเลยนะครับ ได้หลักล้านเลยนะ นะครับอ่ะก่อนเข้าสู่ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ก่อนที่จะไปคำนวณกันนะครับ เรามาทำความรู้จักกับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีนะครับ กับในรูปแบบของแบบใบสลากกับแบบดิจิทัลนะครับ แบบใบสลากจะ เป็นงวดที่ หกร้อยแปด นะครับ แบบดิจิทัลจะเป็นงวดที่ หกร้อยเจ็ด นะครับ ไอ้งวดที่เท่าไหร่เนี่ยอ่าไม่สำคัญนะครับ ซื้อซื้อได้หมดแหละนะครับ จะซื้อผ่าน mymo แบบดิจิทัลหรือไปซื้อผ่านที่สาขาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดย จุดเด่นของสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีนะครับ มีระยะเวลา ให้ลุ้นรางวัลถึง สิบสอง เดือนนะครับ รางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า สิบ ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับ ฝากครบจะโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนอัตโนมัติเลยทีเดียวนะครับ โดยรายละเอียดนะครับ เริ่มฝากนะสำหรับงวดนะงวดที่ งวด หกร้อยแปด หกร้อยเจ็ด เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ สอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท อายุสลาก หนึ่ง ปี มีสิทธิ์ถูกรางวัล สิบสอง ครั้งด้วยกัน ราคาหน่วยละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ได้ หนึ่ง หน่วยนะ รายละเอียดของดอกเบี้ย ฝากครบ หนึ่ง ปีจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหน่วยนะครับ คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีนั่นเอง ก็คือเวลาเราซื้อหน่วยละ หนึ่งร้อย ใช่ไหม เวลาเราขายก็หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเอง อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขฝากไม่ครบ หก เดือน หากส่วนลด สอง บาทต่อหน่วยฝากไม่ครบ สาม เดือน เอ่อ ฝากครบ หก เดือนแต่ไม่ครบ หนึ่ง ปี ไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ วงเงินการรับฝากฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่งร้อย บาทหรือ หนึ่ง หน่วยเท่านั้นนะ แล้วก็ไม่จำกัดวงเงินฝากขั้นสูงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวออนไลน์นะครับ ผ่านแอป mymo ก็ไปดูวงเงินกันนะครับ ระยะเวลาการ จ่ายดอกเบี้ยนะครับ จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกนะครับ ที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลทุกวันที่ สิบหก ของทุกเดือนนะครับ หยุดจำหน่ายรางวัลในวันที่ออกรางวัลนั่นเอง การรับเงินรางวัลนะครับ จะโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝาก เผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปหลังวันออกรางวัลนะครับ การรับรางวัลอ่าผ่านไปแล้ว เงื่อนไขหลักนะครับ หนึ่ง หากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลควรดำเนินการหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้ว เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับรางวัล สอง ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับสำหรับการรับโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลจะเข้าบัญชีเงินฝากนั้น รับฝากบัญชีร่วมได้ไม่เกินสามคนเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์นะครับ สลากครบอายุจะโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ รางวัลนะครับรางวัลมีดังนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลละสิบล้านบาทรางวัลที่สองจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทรางวัลที่สามจำนวนห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สี่จำนวนสิบรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทรางวัลที่ห้า สิบห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละสองร้อยบาทรางวัลเลขท้ายสามตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละแปดสิบบาทโดยการกำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้นนะครับ เมื่อฝากครบหนึ่งปีดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองนะครับหรือถอนคืนได้หนึ่งร้อยบาทยี่สิบห้าสตางค์นะออกรางวัลนะครับสามารถติดตามรับชมการออกรางวัลได้ที่นะครับธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่สิบหกของทุกเดือนนะครับ
ซื้อสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีซื้อ สามล้านสองแสน บาทจะได้รับ สามหมื่นสองพัน หน่วย สามหมื่นสองพัน หน่วยนั้นการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้ายนะครับสามตัวเลขละแปดสิบ บาทจำนวนสามสิบสองหมายเลขด้วยกัน แปดสิบคูณสามสิบสอง ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทต่องวดนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทต่องวดคูณสิบสองงวดก็ สามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ยังถูกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวเลขละสองร้อยบาทนะครับจำนวนสาม หมายเลขด้วยกัน สองร้อยคูณสามก็หกร้อยบาทต่องวดหกร้อยคูณสิบสองงวดก็ เจ็ดพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับ เลขท้ายสามตัวกับเลขท้ายสี่ตัวบวกกัน สามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทบวก เจ็ดพันสองร้อย บาทเป็น สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนี่คือการันตีว่าถูกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรางวัลที่ได้รับแล้วก็ไปลุ้นรางวัลอื่นๆนะมีรางวัลอื่นๆที่มีโอกาสถูกอีกนะ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละหนึ่งร้อยบาทยี่สิบห้าสตางค์คูณ สามหมื่นสองพัน หน่วยเท่ากับ สามล้านสองแสนแปดพัน บาทถูกรางวัลทุกงวด สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ต่องวดคูณสิบสองก็ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท สามล้านสองแสนแปดพัน บวก สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทเป็น สามล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับ
นะครับรางวัลอื่นๆก็ลุ้นเอานะอันนี้คือรางวัลการการันตีว่าถูกแน่นอนไม่ว่าจะ เอ่อเป็นงวดไหนนะแต่ต้องซื้อเรียงนะครับถ้าซื้อกระจัดกระจายก็อาจจะไม่ถูกได้ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย วิธีการนะครับวิธีการซื้อสำหรับสลากดิจิทัลนะครับใช้หลักการได้ ทุก ทุก
ทุกสลากออมสินเลยนะครับ ไม่ว่าจะหนึ่งปีสองปีนะครับ ใช้หลักการเดียวกันได้เลย ก่อนอื่นเข้าแอป mymo ก่อนนะครับ แอป mymo เลือกสลากดิจิทัลนะครับ มันจะมาสู่หน้านี้นะครับ จะมีสลากดิจิทัลหนึ่งปีสองปีนะครับ ก็เลือกเอาว่าจะออมนะครับ สลากดิจิทัลนะครับ ตัวไหน อ่าอันนี้ผมคลิกเข้าไปสองปีนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีสลากดิจิทัลที่เคยซื้อไว้นะครับ มีกะประวัติการถอนประวัติการขายนะครับ เมื่อครบสลาก มันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะ กดเข้าไปในสลาก กดเข้าไปในสลากดิจิทัลหนึ่งอ่าสองปีนะครับ แล้วก็เลือกซื้อนะครับ กดคำว่าซื้อสลากก่อน กดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อนะครับ อย่างเช่นผมเลือกซื้อสองปี กดเลือกสองปีปุ๊บ แล้วก็กรอกเงินไปนะครับ มันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับ กดเลื่อนเพื่อส่ง ปั๊บนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ กดยืนยัน มันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจำนวนหน่วยนะ สองพัน บาทนะครับ หน่วยละหนึ่งร้อยก็ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบหน่วย นี่นะครับ ก็ได้เป็น เพย์สลิปเรียบร้อย สลากออมสินนะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้ เป็นสลากที่เป็น เลขหน่วยของมัน ว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับ คุณก็ไปรอลุ้นเลย ของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอก ผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะ ใช้คำว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะ ซื้อทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอมัน รอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละ เราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอก แต่ใครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นทุกๆเดือนนะครับ นะ เพราะแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะ เพราะนั้นใครสงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ แล้วก็สนใจก็ไปฝากกันนะ